สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมต้นขนุนเพชรดำรง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าขนุนยวงยักษ์นะคะ เราปลูกที่สวนได้ประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ ปีนี้เป็นปีที่2ที่เขาให้ผลผลิตนะคะ เราก็เอาไว้ให้เขามีลูก9ลูกด้วยกันนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ากูรูท่านมาเห็นขนาดต้นน่ะ ท่านอาจจะ บ่นได้นะคะว่าเอาลูก เยอะเกินนะคะ แต่ด้วยความที่เรา อยากจะให้ผลเขาเล็กไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เพื่อที่จะ จำหน่ายให้ลูกค้า บางบ้านหรือบางท่านที่เขามีสมาชิกในครอบครัวไม่เยอะนะคะ เขาก็อยากจะได้ผลเล็กไม่ต้องใหญ่มากไปทานกันนะคะ ลักษณะของขนุนเพชรดำรงนะคะ ก็ ยวงหนานะคะ ยวงใหญ่มาก เม็ดข้างในเล็กมากเลยนะคะ แล้วก็สีเนื้อเขาจะสีเหลืองไม่เข้มนะคะ หวานหอม ลักษณะเนื้อไม่ได้กรอบมาก ขณะเดียวกันก็ไม่ได้เละนะคะ จัดว่าเป็นขนุนที่น่าปลูกอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยล่ะค่ะ นี่ลูกนี้ตาเขาเริ่มตึงบ้างแล้วนะคะ หนามเขาเริ่มตึงนะคะ แต่ก็ยังไม่แก่มากเท่าไหร่ค่ะ เราก็จะเก็บเขาไว้อยู่นะคะ ปล่อยให้เขาแก่จัดจริงๆ ค่อยตัดอีกทีนึงนะคะ ดูลูกนี้นะคะ ใบพี่เลี้ยงเริ่มเหลืองแล้วนะคะ แต่อ้อยก็ยังไม่แล้วใจนะ ยังรู้สึกว่า เขายังสามารถที่จะแก่กว่านี้ได้อีกนะคะ ก็ทิ้งไว้ก่อนค่ะ ไว้ เขาแก่จัดอีกทีเดี๋ยวอ้อยจะมาทำคลิปตัดลูกเขานะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ